มากันอีกแล้วนะครับ กลับรถกระบะมือสอง รถเจ้าตลาด กับเจ้า Toyota Hilux Vigo คันนี้เป็นโฉม Vigo แชมป์ครับ เป็นโฉมปี สองพันสิบห้า นะครับ รุ่นตัว J เครื่อง สองจุดห้า เกียร์ธรรมดาครับ ตัวถังเป็นตัวถังทรง standard ครับ เรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับ โดยกระจังหน้าคันนี้ จะเป็นโฉมวีโก้แชมป์แล้วนะครับ เป็นกระจังหน้าโครเมียมพร้อมหลอดไฟหน้าแบบฮาโลเจนครับ รุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ครับ ในส่วนของกระจกมองข้างและมือจับเปิดประตู จะตกแต่งเป็นแบบโครเมียมนะครับ โดยรุ่นนี้กระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวอยู่ภายในโคมแล้วนะครับ ตัวถังเป็นตัวถังสีขาวครับ สภาพดี สภาพสีใหม่เอี่ยมครับ รถไม่เคยผ่านการชนนะครับ กระจกทุกบานติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วเรียบร้อยครับ แอร์เย็นสู้แดดแน่นอนครับ ตัวถังคันนี้เป็นตัวถังสี่ประตูครับ เป็นรถอเนกประสงค์ ใช้งานได้ทุกแบบนะครับ ไม่ว่าจะใช้บรรทุกของ หรือว่าท่องเที่ยวก็สามารถใช้งานได้ครับ กับตัวถังที่ไม่สูงมาก ผู้สูงอายุหรือเด็กสามารถขึ้นลงได้ง่ายครับ มาชมในส่วนของทางด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายคันนี้โคมไฟเป็นโคมไฟเดิมติดรถนะครับ สภาพสวยใส ไม่เคยแตกครับ มือจับเปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมครับ โลโก้และสติกเกอร์ต่างๆ บนฝาท้ายติดตั้งอยู่ครบทุกจุดครับ และคันนี้กระบะท้ายติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยครับ พร้อมบรรทุกครับ ส่วนล้อจะได้เป็นล้อกระทะเดิมโรงงานติดรถนะครับ อย่างสภาพดีทั้งสี่เส้นครับ มาต่อในส่วนของภายในครับ ภายในกว้างขวางครับผม สะอาดสวยงามครับ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยสีก้านครับ หน้าปัดเรือนไมล์บอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ครบถ้วนชัดเจนครับ ส่วนของวิทยุได้เป็นวิทยุแบบหนึ่งดินนะครับ สามารถเล่นแผ่น ซี ดี ฟัง เอ็ม พี สาม ได้ครับ ส่วนระบบแอร์จะเป็นระบบแบบปรับมือหมุนปกติครับ ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนครับ คอนโซลรุ่นนี้ออกแบบได้ดีนะครับ ดูลงตัว ดูไม่เบื่อครับ ในส่วนของเบาะ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะครับ สภาพอาจจะมีรอยบ้างตามการใช้งาน ในส่วนของเบาะแถวที่สองก็ได้เป็นเบาะผ้าเช่นกันครับ กว้างขวางนั่งสบายครับ และยังมีเข็มขัดนิรภัยให้ทุกที่นั่งครับผม และรถคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สนใจสามารถดูรถได้ที่ถนนราชพฤกษ์ นนทบุรีครับ หากสนใจสามารถติดต่อกับเจ้าของรถได้โดยตรง โดยจะมีรายละเอียด เบอร์โทร ตามที่ให้ไว้ด้านล่างคลิป และท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณีนะครับ ท่านควรไปดูรถด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขาย ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง พี ดี Auto Car ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ